สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อนเพื่อน TikTok นะคะ ช่องกิตติมาบ้านดอนจ้า ช่อง YouTube ก็กิตติมาสาวบ้านดอน คลิปนี้มาขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนเพื่อน TikTok ขอบคุณ เอฟ ซี ใน YouTube ขอบคุณเพื่อนเพื่อน TikTok ที่เข้าชมคลิปของแม่จันลา น้องตั้ง รักต่างวัย รักต่างวัยของแม่จันลาน้องตั้ง แม่จันลาอายุห้าสิบสี่ปี เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด น้องตั้งอายุสิบเก้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รักต่างวัยของคนทั้งสอง ตอบคอมเมนต์ จะมาตอบในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่คอมเมนต์แล้วก็ส่งใจมาให้เป็นกำลังใจแรงเชียร์แรงใจให้แม่จันลาน้องตั้ง ยอดวิวหนึ่งล้านสี่แสน ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัย โชคดีมีชัยกันทั่วหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำการกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขายได้กำไร โชคดีกันทั่วทุกคนนะคะ ฝากสายลมและแสงแดดไปถึงนะคะ แล้วก็ส่งใจไปถึงด้วยจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ กิตติมาบ้านดอนขอบคุณทุกท่านนะคะ โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานก้าวหน้า อายุมั่นขวัญยืน โชคดีกันทุกคน คิดสิ่งใดขอให้สมหวัง สำเร็จทุกประการนะคะ ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเต็มกระเป๋า โชคดีกันทั่วหน้าทุกคนนะคะ สมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง โชคดีจ้า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า